สวัสดีครับ นี่ มาครับเพื่อนวุฒิครับ
ฮ้อนสวยมาฮอดได้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับนี่
ไก่กระดอกกระเดีย
สูบปลาครับ นี่ อุปกรณ์ครบครันครับเพื่อนบอลเนาะทั้ง
ไม่อยู่ไก่อยู่กวมไอ้บุ
มาบอกครบเนาะ นี่หลายคนเด็กการ
เพื่อนมามานั่ง
มีไฟคน
เขามีเมียเนาะอยู่เขาไม่เลย
เอาอย่างเงี้ยเอาปะครับ
ค่อยเล็กติดเอาเลยบ่ เขาที่แบกขึ้นยังไงเนี่ยอันนี้ไง
พูดกลัวเขาอย่างนู้นนะ
ขาจะทางนี้อีก
ให้ไปทางหน้าไหม
อันไอ้ไม่ได้บ่
ไอ้พูดย่อพูดเดียวเด้ออันตัวเนี่ย ตัวทรงมันเนี่ย
ไอ้วุฒ
ไม่อยู่มัว
โอ้ยกู
มันมาบอกเนี่ยบนหนักกัน
โอ้ยกูไอ้ครับพี่เอาดีกว่า
นี่มันย้อนเนี่ย
นี่
เอาไปครับเอา
มาย้อนนี่กันนี่
งานไงเขาคือเหรียญงานไงเถอะ
แต่เดี๋ยวโจ๊กนี่กูเต็มโจ๊กกันเนี่ยเมื่อนี้กูไปเต็มไม่อันงามไม่ เอาใจสับอยู่โดนอันพวกมาเต็มกูย่างไปเต็มเดียวแล้วเนาะ ตีนี่ตีลูกบาทได้นี่
อู้น้ำ
ขาดเจ้าวาวอยู่ตีกู
งานสร้างครับ เอาคือนั่งไหนไปยังไงไปที่นี่
ไอ้บงไปลาดตัวนี้ โอ้ปวดบงไปลาดนี่เดียว
บ่ลากเพื่อนบอกบอล
บ่ลาดหรอก
พอดีที่
โอ้เห็นไปล็อกไปข้างเดียวเนาะ
ได้การครับเดี๋ยวไปเบิ้งไม้ครับเมื่อเนี่ย น้องผู้ใดกระสูบอย่างเดียว บรรยากาศเนาะ
เอาบ่ไอ้
ถ้าเราถึงจุดหมายอยู่ครับ ก็พักสักกัน แล้วอีกดน บรรยากาศดีๆอยู่ทางสิ ทางน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากครับเดี๋ยวไปเบิ้งมองน้องปลาเนาะ ครับบรรยากาศเนาะ บรรยากาศไกลครับ กว้างเลยเป็นน้ำมันก็จะเป็นน้ำดีๆเลย มันก็จะน้ำมิจะน้ำเต็มเลยครับแถวๆนี้นี่ไกลๆ ที่เป็นน้ำเต็มเลย อันนี้มัน น้ำบกครับน้ำแรงครับ ฝนมาจากเทียไร เจ้าก็ตึกสะดุ้งกันเนาะครับพุ่น หาอยู่หากินช่วงหัวแรงครับเดี๋ยวรอชมตอนตั้งเครื่องครับ นี่ครับเขาเดินทางมาไกลครับประมาณสัก3 หมู่บ้านครับสัก10 กิโลนี่แหละ เขาต้องไปไกลๆครับ ไกลเติบเลย เอาลงทุนมาไกลแล้วต้องไปให้มันถึงครับ นี่ บรรยากาศเขา ขี่รถน้ำกลนรถไถครับ ไม่เวียกยังปลาวุธ อาไทยวุธ นี่
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดครับ มาใส่คู่ใจเหมือนเดิมครับ
ตามไปดูนะตามไปดูเลย
เราไปดู let's go นี่
Let's go เพื่อน
ก็เปิดของเขา งานสร้างครับงานสร้างเมื่อเนี่ย ถ้ากินได้ป่าพ่อโตกับว่าลูกกันเลย ยาวๆไปครับ สุดยอดครับเพื่อนเนี่ย ปลาเนี่ยไม่ต้องห่วงเป็นตัน เดี๋ยวเราติดตามเพิ่มครับ ดีมากครับ ส่งหัวคำโอ้บรรยากาศกล้วยกินเนี่ยกินยูเนาะ พอภูเขาครับภูสิงครับใกล้ๆเลย บรรยากาศดีมาก วิถีชีวิตครับ กับแบบทางส้น บัตรคำค่าบัตรโนนศิลาครับ เอาก็ติดตามไปเรื่อยๆครับจักน้องอยู่ไสกับบ่รู้กัน เพื่อนพามาดูดน้องครับเข้าป่าเนาะ ไกลมากครับ
ลูกไก่มาไม่ใช่ปะ
โอ้ <laughs> ไต่กันไปเลยเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้สวัสดิ์ไก่ไม่ได้ครับทำมันบรรยากาศดี
เออแม่นแม่น
ตรงไก่อยู่มันบรรยากาศดีครับ
เออ
ไก่อยู่
เอาไป มีกล้วยพร้อมทั้ง สุดยอดครับ ยังเหลืออีกไก่เลยเข้าไปเรื่อยๆ พี่ว่าเด้อหมองนี่
เฮ้ยน้องนี่บอก
บ่ละกูเอาไล่เออ แม่นแม่นน้องนี่ละ ครับน้องนี่เนาะ น้องบวกกล้วยครับ ปลากระไรอยู่ เจ็บยับเจ็บยับไปครับ นี่ครับมาเบิ่งวิถีชีวิตกับ เขาเอิ้นนี่ยังในโฮปลาบ่ พุ่นครับตรงเด้งตรงเด้งครับ
ก็ไอ้ พวกทุบตึกยังนะครับ เขาอันพวกตึกยังนะครับยกยังนะครับ ต้องมา
ย่างไปเรื่อยเลยบ่
โอ้
โอ้
เพิ่นย่างไอ้พวกไปเป็นนาเป็นนา
แม่น
เป็นนากระดานเลี้ยงเล่นไปมันเล่นบ่
แม่นแม่น มันมีหลอดแล้ว
มีหลอดอยู่หลามึงเลี้ยมีสองวางมีสองวางอยู่นี่ดิ
นี่ครับในการ ทางโซนบัตรคำค่าครับในการอยู่
จุ่มดวนบ่ จุ่มดวนก็ได้หลายบ่
บ่เกี่ยวดอก เบาหมวกนี่เด้ บัตรละโตละใดไปโอ้ขอทาครับ อยู่บ้านไหนครับนี่ครับ มาคำค่านี่บ่ บ้านนาบอน วู้มาไก่แล้วว่า
ไอ้มาไก่ครับ
มาไก่ตัวทั้งหุ่นมีป่าเนาะ
มันไอ้ผู้เป็นผู้เนาะครับคุณเนาะ โอ้ยบ้านบอนกับพวกหมูหลายอยู่
มาแต่เช้าบ่ครับมาช่วงไหน มาย่างเอาข้าวเดียวที่
ไอ้จากคู่แบ่งครับไปอยู่บ้านบอนครับ โอ้ยคู่แบ่งบ่
โอ้โดดเหรอครับเนี่ย สองตัว
ไอ้คู่แบ่งครับคู่แบ่งไอ้เนี่ย อาทิตย์การสอนนะครับ บ่
<laughs> มันกว้าง
แม่นว่ามันกว้างมันใหญ่บ่ บ่ไอ้ผู้มีหมู่อยู่บ้านน่ะว่าคนหนึงอยู่สองคนน่ะว่า
ครับ
อาทิตย์การสอนเนี่ยยังไงเพิ่นไป
บ่จักจำบ่ได้ โอ้โดดแล้วโอ้ สามเมล็ด แต่การครับ หากินแบบดัดแปลงครับไปแบบนานเป็นนานไปเลยปกติที่สุดผุดเลยแห้งเจียวแล้วเนาะ จังบ่รอด เขาท่าเขาท่า เพิ่งเคยเห็นครับ บ้านติดน้ำด้วยกันว่าไม่เคยเห็นแบบนี้นะ ยกไปท่านเนี่ยเปิด ฟาว หนึ่งตัว หนุ่มข้อเลยครับเอ้มันถ่วมดังอะพ่อ เปิด เดี๋ยวรอเบิ่งแบบตั้งเครื่องแล้วครับเนาะ แปลกๆเริ่มทำการแล้ว นี่ลงทุนเองเลยครับ
ก็มีปลาพอตัวไหม
เอาก็ มันคำบ่อนข่าวมันก็คำมึงบอกว่าเอามันตั้งนี้ได้ก่อนเนี่ย
ตูดมาอยู่ ว่ากันเลยเนาะ
เออมันคำมันว่าเออ
อาจจะมีตัวสัก20-30 โลครับ
ไหนวะ ขึ้นมาครับเมื่อคืนนู้นกินเขาอยู่กินครับ
ครับผมก็เจ้าดึงสะดุ้งเมื่อกี้กันเลย บรรยากาศโคตรดี เพื่อเล็กลงครับ ดึงลงนะวุฒ
เอาท่าน
เล็กลงหลายกันเลยที่
นี่ตก
ไม่ต้องหรอก
โอ้เปลี่ยนอยู่ตัวนี่
โอ้สัตว์มีเนื้อไปเลี้ยงเลยเนาะ
บ่แต่เก่าเห็นยังกินตี
อะไรกิน
ดึงไปโลดดึงอันนี้วะพี่พุด
ไหลมันข่อยมันติไหลใส่รถใส่รถนั่นท้ายรถนี่มันอ่ะ
อวยตัวไหน
กำอวยไหม
กำอวยถอยหลังหุ่น กำไปทางหุ่นหมุน
ใจเลยมากกันเลย
เปิดสมองก็น็อกเลย
ทำไม
เฟื่อเถอะ
กำด้วยทั้งหุ่น อวยไหม ใส่เกียร์ว่างแน่นอน
เกี่ยวเลย
เขาว่าเฮ็ดเปลี่ยนเกี่ยวว่าของใดว่าซั่น
เอากูบ่จักไหม
มันบ่ว่างมันบ่ว่างมันไกล เออ
กลางบ่ เออใจบ่นี่บ่กลางบ่รู้เนาะ
ดีมันติดละ
เอาสายพานขึ้นล็อกนึง
โอ้ติดดีใช่ปะ
เห็นไหม
นี่ได้ปลาแล้วครับ
เอาไว้ไม่ต้องเอาพวกพี่เงาก่อนเนี่ย
แต่ผ่านมาเพิ่งรถฝุ่น
เอาทางนี้
มันขวบเนื้อกบอล ผมรอเบิ้งครับเดี๋ยวแบกเบิดกันเคลื่อนไหวแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
มึงบ่เงินมึงท้ายไปทางมันออกความแล้ว บ่มึงอยู่ทางมึงอยู่ มันได้ผลสุดก่อน
เบิ้ง น้ำไหลโจกๆเลยครับ มันมาประมาณคืนนึงครับเรียบร้อย บก กับปลาเยอะอยู่ครับ มีห้องถาเบิ้งปลาย่ำคืนครับ นี่ขึ้นมาน้ำไหลเทสปลาเอามาซื้อน้องปลาเทสแบบนี้นะ ชึบว้าว
กลางก็แตกว่ะแห้งมาถึง
ลงไปเศร้าไหมโอ้ยไผ่เลยวะวุฒ
แห้งมาถึง
ยามน้ำบ่
ไม่อาบแล้ว
มันมีปิ่งบ่เนาะ
<laughs> ปิ่งดิ
น้ำกล้วยเหรอมึง
อย่า
ลงมือกันนะ
ตายตายตาย ว่าตื่นในบอลว่าตื่นได้นี่ว่าบอล ไอ้ดังไอ้ว่ากันบอกพวกเรานี่เที่ยขึ้นบอกเลยนี่
โอ้โดดเลยครับ
พอเรียกว่าเที่ยขึ้นนี่บอกแล้ว เอาบอลให้ซอกดิบอล พอแห้งศอกนี่ แห้งศอกเทียนศอก เทียนศอกนี่กูว่านี่
ดู
ยังไงวะยังไงวะ
โอ้โดดเลยครับ โคตรน้อย นี่โตวะเนาะ อาจจะมีครับสักเส้นพุด4 เส้นบ่ มาถือปลาขาวรุ่นนี่
ไม่เกี่ยวของดีก็ไม่นะ
โอ้มีโดดมีโดดมีโดด
โอ้ได้อยู่ตัวนู้นไปเลย
ไทย ไทย โอ้ลูกค้าเหียเฮ้ย
เนาะ นี่ปลาขาวตัวนี้
มีอยู่ ไอ้ไทย2 ตัว โอ้ปากกาพ่อม ล่างออกพอดีเบิด ครับโอ้ได้การ ล่างไฟกองใหญ่ๆปิ้งเนาะ
เซฟเลยไป
ออกกันแล้ว
อย่าออกมาดิ
ยังไงเบิดนี่ครับบรรยากาศข้าวแรงๆนะครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับเดี๋ยวบรรยากาศเนาะ
คนเศร้าคนเศร้า
อื่นเศร้าเดี๋ยวมาเก็บป่าครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันอีพี่นาครับบรรยากาศดีๆ
ปลาขาวเขาหนู
ใต้แสงเดือนเนาะครับ
ปลาไปเลย
เชียบมึงถ่ายเชียบเนี่ย
กินเขาแต่บ้านเหรอวะ
ปลาเฮาบักหลายครับปลา ปลานิ่นครับแซ่บๆเลย ทางก็มีอีก
ได้เราแล้วก็กินแม่น
ขาวอีไทยเต็ม
กินเขามาตายตัวก็กินน้ำ
ในการครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับอีพี่ต่อไปครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ